ในช่วงสมัยราชวงศ์ฮั่นได้มีการก่อสงครามขึ้นตามเขตชายแดนต่างๆ เผ่าต่างๆที่ต้องการปกครองเขตชายแดนขององค์จักรพรรดิฮั่น พวกเขาก็เร่งเดินทัพเข้าตีเมืองโดยรอบของบริเวณเขตชายแดน และหนึ่งในเผ่าที่กำลังแข็งแกร่งที่เป็นศัตรูตัวสำคัญของอาณาจักรฮั่นนั่นก็คือเผ่าซงหนูที่มีผู้นำเผ่าอย่างต้าชาน ในช่วงหลายปีเผ่าซงหนูได้เข้าโจมตีเมืองเขตชายแดนและยึดมาได้หลายเมือง จนมาถึงเมืองสู่เหลอ แต่เมืองสู่เหลอไม่ได้ตีแตกได้ง่ายอย่างเมืองอื่นๆที่เคยผ่านมา เพราะมีแม่ทัพฝีมือดีที่ปกป้องเมืองสู่เหลอได้เป็นอย่างดี และแม่ทัพคนนั้นก็มีนามว่าแม่ทัพเกิงกง ถึงจะมีกำลังที่น้อยกว่า แต่แม่ทัพเกิงกงก็ใช้เล่ห์กลเข้าเล่นงานข้าศึก จนข้าศึกไม่อาจจะเข้ายึดเมืองนี้ได้สักที ต้าฉานหัวหน้าเผ่าซงหนูจึงได้ส่งน้องชายของตนอย่างต้าหวัง พร้อมกับลูกเขยของต้าฉานอย่างหูหาวให้นำทัพเข้าจัดการเมืองสู่เหลอ โดยอดีตของหูหาวเขาเป็นคนชาวฮั่นแต่ได้แต่งงานกับลูกสาวของต้าฉานหัวหน้าเผ่าและได้ทรยศชนชาติเกิดของตัวเอง แต่ต้าหวังน้องชายของหัวหน้าเผ่าก็ยังไม่ชอบขี้หน้าของหูหาวคนนี้อยู่ดี เพราะเขาคือคนชาวฮั่นตั้งแต่เกิดจะมาเข้ากับเผ่าของพวกเขาได้ยังไง แต่ด้วยต้าฉานได้สั่งการมาแบบนี้ ต้าหวังจึงต้องทำตาม พาหูหาวได้ออกไปรบด้วยกันเพื่อจะได้สร้างผลงานให้กับพ่อตาของตัวเอง ด้วยกำลังของพวกเขามีหลักหมื่น ไปสู้กับแม่ทัพเกิงกงที่เหลือทหารแค่หลักร้อยในเมือง ตาหวังจึงชะล่าใจว่ายังไงตัวเองก็จะยึดเมืองนี้มาได้โดยเร็ว กองทัพของต้าหวังได้ยกทัพมาอยู่หน้าประตูเมือง พร้อมกับยิงธนู ยิงหิน เข้าจัดการถล่มกำแพงเมือง ทหารในเมืองถูกธนูและก้อนหินเข้าเล่นงาน แต่อย่างไรกำแพงเมืองก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ตาหวังไม่มีทางทำลายกำแพงเมืองได้ ถ้าต้องการจะยึดเมืองนี้ต้องเข้าไปในเมืองสู่เหลือให้ได้ และศึกครั้งนี้จะได้จบลง ต้าหวังจึงสั่งให้แม่ทัพอาน แม่ทัพคนสนิทของต้าหวังให้นำกำลังบุกเข้าประชิดกำแพงเมือง ทหารหลายร้อยนายวิ่งเข้าประชิดกำแพงเมือง แต่กลับโดนลูกธนูของทหารฮั่นถล่มเข้าอย่างหนัก และที่น่าตกใจเมื่อธนูของทหารฮั่นโดนทหารของต้าหวัง บาดแผลก็จะเป็นแผลติดเชื้ออย่างรุนแรง ถึงจะโดนแค่นิดเดียวก็ดิ้นทุรนทุรายเจ็บปวดไปอย่างมาก เพราะนั่นก็คือธนูอาบยาพิษ และการนี้จึงทำให้ทหารของต้าหวังก็เริ่มเสียขวัญกันอย่างมาก ถึงขั้นบางคนสติแตกเพราะกลัวตาย หูหาวที่เห็นอย่างนั้นเขาก็บอกกับต้าหวังว่า หรือศึกครั้งนี้สวรรค์กำลังช่วยแม่ทัพเกิงกงจริงๆ ต้าหวังก็ตอบไปทันทีเลยว่าเหลวไหล พวกเราต่างหากที่สวรรค์อวยพร ชาวฮั่นอย่างเจ้าอย่ามาสร้างเรื่องเพ้อเจ้อที่นี่ และในตอนนั้นแม่ทัพเกิงกงก็ได้ง้างธนูพร้อมเล็งไปที่ต้าหวังและจัดการยิงไปในทันที แต่นี่แค่เป็นการเตือนพร้อมตะโกนออกไปว่าที่ข้ากล่าวมาก่อนหน้านี้สอนศักดิ์สิทธิ์ชาวฮั่นสวรรค์ลงทันเผาซงหนูในหมู่ผู้สร้างจะต้องแตกต่าง ตาหวังที่โกรธไม่อย่างมากพร้อมกับหักธนูของแม่ทัพเกิงกงได้สั่งการให้ฝ่ากำแพงเมืองเข้าไปจัดการยึดเมืองมาให้ได้ ทหารของต้าหวังพร้อมกับเครื่องพังประตูเมืองก็ได้เคลื่อนพลเข้าไปชิดประตูเมืองได้สำเร็จตอนนี้เครื่องพังประตูเมืองกำลังเร่งทำลายประตูพร้อมทหารของต้าหวังบางส่วนก็สามารถปีนกำแพงขึ้นมาได้ แต่พวกเขาก็ต้องเจอกับทหารฮั่นที่สกัดเอาไว้ได้ทันรองแม่ทัพอย่างแม่ทัพฟานที่เห็นหูหาวกำลังบัญชาการรบเขาจึงจัดการเล็งธนูเพื่อจะฆ่าหูหาวทิ้ง แต่แม่ทัพอานก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นคงได้สิ้นชื่อกันแน่ ซึ่งในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าตาหวังกำลังได้เปรียบเป็นอย่างมากด้วยกำลังคนที่มากกว่าเหลือแค่รอเวลาจัดการเปิดประตูเมืองได้ก็จะสามารถยึดเมืองสู่เหลอได้อย่างเบ็ดเสร็จแต่แล้วโชคชะตาก็ไม่ได้เข้าข้างต้าหวังจู่ๆก็มีพายุทรายขนาดใหญ่ได้พัดเข้ามาเล่นงานกองทัพทั้งสองฝ่ายจนทหารของต้าหวังไม่อาจจะสู้ได้แม่ทัพเกิงกงที่เห็นโอกาสก็ได้สั่งทหารตามเขามาลงไปจัดการทหารที่อยู่ชิดกำแพงเมืองปกป้องประตูเมืองให้ได้ และแล้วพวกแม่ทัพเกิงกงก็สามารถจัดการทหารของต้าหวังที่อยู่ชิดประตูเมืองได้ทั้งหมด โดยสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ทหารของต้าหวังไม่อาจจะสู้ได้แล้วถ้าไม่ยอมถอยเขาได้เสียทหารไปทั้งหมดแน่ในการรบที่มีวิสัยทัศน์มองไม่เห็นแบบนี้ดังนั้นต้าหวังจึงต้องจำใจสั่งให้ทหารทุกคนถอยทัพกลับไปตั้งหลักแม่ทัพเกิงกงสามารถปกป้องเมืองสู่เหลอได้อีกครั้ง หลังจากที่ต้าหวางได้ถอยทัพกลับมายังค่าย ทหารหลายนายที่โดนธนูของฝ่ายฮั่นกลับมีบาดแผลที่รุนแรงไปอย่างมาก ถึงจะโดนธนูไม่หนักแต่แผลกลับลุกลามอย่างรวดเร็วจนทหารเริ่มเสียชีวิตไปหลายนาย ทหารก็รายงานมาว่าตอนนี้ดูแล้วก็ไม่มีสิ่งผิดปกติแต่ทำไมบาดแผลถึงได้เน่าเปื่อยรุนแรงเช่นนี้ตาหวังก็เริ่มกังวลใจในเรื่องนี้ขึ้นมาทันที ตัดฉากไปยังเมืองสู่เลอทหารของแม่ทัพเกิงกงก็ได้เสียชีวิตไปไม่น้อยเหมือนกัน แม่ทัพเกิงกงก็พยายามช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บกันทุกคนด้วยทหารพวกนี้อยู่กับแม่ทัพมานานแม่ทัพจึงผูกพันกับทหารของตนไปอย่างมากและเขาจะนำศพทหารทุกคนของเขามาทำพิธีพร้อมกับป้ายชื่อของทุกคนเขาก็จะเอากลับบ้านไปด้วยเช่นกันแต่แม่ทัพฟานก็ได้เข้ามารายงานว่าป้ายชื่อทหารครึ่งหนึ่งกระจายอยู่นอกเมืองไม่สามารถแยกแยะได้ แม่ทัพเกิงกงก็ได้สั่งว่าให้หามาได้ทั้งหมดทุกคนจะให้ซากผู้พลีชีพของชาวฮั่นเป็นวิญญาณไร้นามไม่ได้โดยเด็ดขาด และแม่ทัพเกิงกงก็ได้ถามไปอีกว่าตอนนี้เหลือกันกี่คนที่สามารถสู้ได้แม่ทัพฟางก็ได้ตอบด้วยสีหน้าเศร้าว่าตอนนี้มีกันไม่ถึง100ที่สามารถจับดาบต่อสู้ได้พวกเขาแทบจะไม่มีหวังที่จะรอดไปจากที่นี่ได้เลยนอกจากจะมีกองหนุนมาช่วยพวกเขา แต่แม่ทัพเกิงกงก็ไม่รู้เช่นกันว่าจะมีใครรู้เรื่องนี้ไหมและจะมีกองหนุนมาช่วยพวกเขาหรือไม่แต่เราก็ต้องปกป้องเมืองนี้ให้ถึงที่สุด ตัดฉากมายังเผ่าซงหนูผู้นำเผ่าอย่างต้าชานที่กำลังดูมีความสุขกับหลานตัวน้อยเป็นลูกของหูหาวที่ตอนนี้กำลังอยู่ที่สนามรบกับต้าหวัง จนองค์หญิงวิ่งเข้ามาหาพ่อด้วยอาการเสียใจร้องไห้อย่างหนักคนเป็นพ่อก็ตกใจแล้วก็ถามลูกสาวไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลูกสาวก็เลยบอกว่าหูหาวสามีของเธอที่อยู่ในสนามรบตอนนี้หูหาวได้หายตัวไปในระหว่างการสู้รบกับแม่ทัพเกิงกงตอนนี้เธอไม่รู้ว่าสามีตัวเองเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง พ่อพยายามปลอบแล้วก็บอกไปว่าหูหาวเขายังไม่ตายแค่หายตัวไปแค่นั้นอาจจะหลบอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วแล้วพ่อจะจัดการเรื่องนี้ให้เองตาฉานจึงถามคนสนิทของตนว่าเจ้าคิดยังไงกับการหายตัวไปของหูหาว คนสนิทจึงบอกความคิดของตนให้ต้าฉานได้ฟังการหายตัวไปของหูหาวมันดูมีอะไรที่แปลกๆแม้ว่าหูหาวจะเป็นชาวฮั่นแต่กลับดูแลลูกสาวของต้าฉานเป็นอย่างดีในอนาคตก็อาจจะมาเป็นผู้ช่วยของต้าฉานอีกทั้งเขายังมีลูกชายและหูหาวก็ยังออกไปรบร่วมกับทัพของต้าหวังเพื่อสร้างผลงานให้กับพ่อตาอย่างต้าฉานเห็นแต่ศึกครั้งนี้ต้าหวังและคนสนิทของเขากลับไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยหายไปแค่หูหาวทั้งหมดที่อธิบายมามันก็ชี้ได้ว่าทั้งหมดอาจจะเป็นเจตนาของต้าหวังที่กำลังวางแผนอะไรบางอย่างที่ประสงค์ร้ายต่อต้าชาน ต้าชานได้ฟังมาทั้งหมดมันก็อาจจะเป็นจริงอย่างที่คนสนิทคิดก็ได้และถึงเวลาที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงออกคำสั่งให้จัดการลงโทษเฆี่ยนตีแม่ทัพอานเป็นแม่ทัพคนสนิทของต้าหวังที่ไม่สามารถดูแลหูหาวได้ ตัดฉากมายังค่ายของต้าหวังตอนนี้คำสั่งของต้าชานมาถึงค่ายเรียบร้อยแล้วและแม่ทัพอานกำลังโดนเฆี่ยนตีอย่างหนักจนต้าหวังรู้ข่าวจึงเข้ามาห้ามเอาไว้และให้หยุดการกระทำแบบนี้เขาไม่สนว่าเป็นคำสั่งของใครค่ายนี้เขาคือคนที่ออกคำสั่งเพียงคนเดียวเท่านั้นตาชานที่รู้ข่าวว่าตาหวังขัดคำสั่งของเขามันก็ยิ่งชัดเจนว่าตาหวังกำลังต่อต้าน เขาจึงเรียกให้ต้าหวังกลับมาเพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องที่หูหาวได้หายตัวไป ตาฉานได้ถามไปว่าแม่ทัพอานทำหูหาวหายไปทำไมเขาจะลงโทษไม่ได้ ตาหวังก็บอกว่าในสนามรบเข็นฆ่าเป็นตายมิอาจคาดเดาได้ต่อให้ท่านจะฆ่าแม่ทัพอานก็ไม่สามารถหาตัวหูหาวได้อยู่ดีท่านจะฆ่าแม่ทัพอานที่สร้างประโยชน์ทางทหารนับไม่ถ้วนเพื่อลูกเขยที่เป็นชาวฮั่นตาฉานได้ยินแบบนั้นเขาจึงยืดคำขาดไปว่าถ้าหาตัวหูหาวไม่เจอเขาจะลงโทษประหารแม่ทัพอานตาหวังที่ไม่มีทางเลือกได้แต่ก้มหน้ารับคำสั่งของพี่ชาย ตาฉานรู้สึกอย่างชัดเจนแล้วว่าน้องชายคนนี้กำลังเริ่มจะต่อต้านเขาภายภาคหน้าก็คงจะต้องลำบากกันแน่ ตัดฉากมายังเมืองสูเหลอที่ตอนนี้กำลังมีปัญหากับอาหารที่เหลือน้อยเป็นอย่างมากทหารได้กินแค่น้ำซุปเพื่อประทังชีวิตแค่นั้นและนั่นจึงทำให้ทหารบางคนก็เริ่มเหนื่อยล้าและเริ่มสติแตกจนเริ่มมีปัญหากับเพื่อนทหารคนอื่นๆแม่ทัพเกิงกงจึงรีบเข้ามาห้ามและเขาประกาศให้ทุกคนได้เข้าใจว่าตอนนี้พวกเรากำลังเผชิญกับศัตรูที่รอฆ่าพวกเรา พวกเราพี่น้องชาวฮั่นควรสามัคคีกันและการฉันพี่น้องเพื่อหน้าที่ที่พวกเขาได้รับนั่นคือการปกครองเมืองซูเหลือให้ถึงที่สุด และแม่ทัพเองก็จะไม่ทิ้งใครไปไหนจะสู้กับทุกคนที่นี่สู้จนลมหายใจสุดท้ายและคำพูดนั้นก็ทำให้ทหารได้กลับมามีสติกันอีกครั้งและพร้อมสู้ตายไปพร้อมกับแม่ทัพเกิงกง ตัดฉากมายังค่ายของต้าหวังเขาได้ส่งทหารไปหาต้าหาวแต่ทหารกลับไม่เจอต้าหวังจึงโมโหไปอย่างมากและสั่งให้ออกตามหาตัวหูหาวให้เจอ แม่ทัพอันที่อาการเริ่มดีขึ้นแล้วก็ได้เข้ามาหาต้าหวังเขาจะรับผิดชอบเรื่องนี้เอง แม่ทัพอันขออนุญาตให้เขานั้นออกไปตามหาหูหาวแต่ดูเหมือนว่าต้าหวังไม่ต้องการจะส่งแม่ทัพอันออกไปเสี่ยงก็แค่ชาวฮั่นผู้หนึ่งมันไม่คุ้มค่าที่จะระดมคนมากมายไปค้นหาขนาดนั้น ตาฉานก็แค่ต้องการจะให้ต้าหวังนั้นลำบากใจก็แค่นั้นตาฉานก็ไม่ได้สนใจลูกเขยคนนี้มากมายนักต้าหวังเขาดูออกแม่ทัพอานจะไม่อยากจะให้ต้าหวังคิดแบบนั้นตอนนี้ควรยอมอ่อนข้อไปชั่วคราวทำให้ต้าฉานนั้นตายใจรอให้ยึดเมืองสู่เหอได้แล้วแล้วค่อยดำเนินการวางแผนกันต่อต้าหวังจึงตกลงเขาจะเชื่อคำแนะนำของแม่ทัพอานและให้แม่ทัพอานออกไปตามหาหูหาว ตัดฉากมายังแม่ทัพเกิ่งกงทหารได้เข้ามารายงานที่หูหาวนั้นหายตัวไปทำให้ต้าชานได้ส่งลงโทษแม่ทัพอานคนสนิทของต้าหวางพร้อมบีบบังคับให้แม่ทัพอานนำคนออกไปตามหาหูหาว แม่ทัพเกิ่งกงก็มีแผนการถ้างั้นแม่ทัพเกิ่งกงจะนำกำลังไปซุ่มโจมตีแม่ทัพอานเพื่อฆ่าคนสำคัญของต้าหวาง ส่วนทางด้านแม่ทัพอานเขาก็นำกำลังทหารไม่กี่คนออกตามหาหูหาวแต่หาเท่าไหร่พวกเขาก็หาไม่เจอจนสุดท้ายแม่ทัพอานก็ได้เจอการซุ่มโจมตีของแม่ทัพเกิ่งกงการเข้าโจมตีของแม่ทัพเกิ่งกงทำให้ทหารของแม่ทัพอานไม่ทันได้ตั้งตัวจนทำให้ถูกสังหารไปจนหมดแต่โชคยังดีของแม่ทัพอานเขากลับควบม้าหนีรอดไปได้ ตัดฉากมายังที่ห่างไกลและนี่ก็คือหูหาวเขารอดชีวิตมาได้ โดยที่เจอพายุในครั้งนั้นมันทำให้เขาได้พลัดหลงออกจากกองทัพแต่โชคยังดีที่สามารถรอดมาได้ตอนนี้เขาต้องเอาตัวรอดกลับไปยังค่ายตัวเองก่อนที่ศัตรูจะมาเจอเขาและแล้วเขาก็ได้เจอกับลำธารด้วยอาการขาดน้ำอย่างหนักหูหาวก็ดื่มน้ำเข้าไปอย่างเต็มอิ่มและก็เริ่มคิดได้แล้วว่าลำธารน้ำแห่งนี้มันไหลเข้าไปในเมืองสู่เหลอและถ้าเขาสามารถจัดการลำธารนี้ได้เมืองสู่เหลอก็จะหมดสภาพและจะขาดน้ำจนตาย หูหาวจึงรีบเดินทางไปยังค่ายของต้าหวางจนเขาเจอค่ายจนได้และรีบเข้าไปหาต้าหวาง ตาหวังและแม่ทัพอันที่เห็นก็ตกใจเป็นอย่างมาก สิ่งแรกที่ต้าหวังทำนั่นก็คือ เขาชักดาบไปจ่อที่คอของหูหาวแล้วก็บอกไปว่า เจ้ามันดวงแข็งยิ่งนัก แม่ทัพอันได้รับบาดเจ็บ กองทัพถูกเหยียดหยาม ทั้งหมดก็เป็นเพราะเจ้า เจ้าตั้งใจตัดกำลังของข้าใช่หรือไม่ หูหาวตัวสารก็เกิดความกลัวและปฏิเสธไป เขาไม่เคยคิดจะทำแบบนั้น เขาหลงทางจริงๆ พร้อมกับเสนอกลอุบายที่จะสามารถยึดเมืองสู่เหลอกลอุบายนี้ต้องยึดเมืองสู่เหลอได้อย่างแน่นอน ตาหวังจึงให้หูหาวพูดมา หูหาวบอกว่าข้าค้นพบแหล่งน้ำแหล่งหนึ่งที่ไหลเข้าไปเมืองสู่เหลอ เป็นแหล่งน้ำสำคัญของเมือง หากสามารถตัดแหล่งน้ำของเมืองนี้ได้ พวกในเมืองก็จะขาดน้ำจนตายไปเอง โดยที่ไม่ต้องเสียทหารไปสักคน ด้วยแผนการนี้มันก็มีส่วนที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นต้าหวังจึงยกหน้าที่นี้ให้กับหูหาวจัดการ แต่ดูท่าทางหูหาวไม่อยากที่ทำหน้าที่นี้เลย ตาหวังจึงบังคับให้เขารีบจัดการ หูหาวที่กลัวตายจึงต้องยอมทำตามคำสั่งของต้าหวัง หูหาวจึงนำทหารไปยังต้นน้ำเพื่อเอาศพมากมายไปทิ้งลงลำธารเพื่อปล่อยให้เชื้อโรคที่มาจากการเน่าเปื่อยของศพ เชื้อโรคได้ปะปนไปกับน้ำและจะทำให้ทหารในเมืองซูเลอนั้นเจ็บป่วยและล้มตาย ส่วนทหารฮันที่ไม่รู้เรื่องนี้ก็ใช้น้ำกันปกติ ทั้งดื่มทั้งให้ม้าดื่ม และขนาดนั้นพวกเขาก็เห็นอะไรแปลกๆที่ไหลลงมาตามน้ำและนั่นก็คือนิ้วมือคน ทหารได้เห็นก็ถึงกับอ้วกแตก แม่ทัพเกิงกงเทียนแบบนั้นจึงสั่งให้เทน้ำที่มีอยู่ในตอนนี้ทิ้งทั้งหมด และปัญหาที่ตามมาก็คือ พวกเขาจะต้องขาดน้ำจนตาย ตัดฉากมายังต้าหวังที่กำลังมีความสุขในการดื่มกิน แม่ทัพอันได้รายงานสถานการณ์ในเมืองสู่เหลอให้กับต้าหวังได้ฟังว่า ตอนนี้ในเมืองสู่เหลอมีคนจำนวนมากล้มป่วย อาเจียนท้องเสียกันอย่างหนัก อีกทั้งยังเอาน้ำทั้งหมดไปเททิ้ง ดูท่าทางกลอุบายของหูหาวในครั้งนี้จะได้ผลจริงๆ ตาหวังก็หวังว่ามันจะสำเร็จจริงๆ เขาก็อยากจะรู้ว่าแม่ทัพเกิงกงจะเอาตัวรอดได้อย่างไงกับสถานการณ์ที่ไม่มีน้ำเช่นนี้ ส่วนในเมืองสู่เหลอที่ตอนนี้ทหารที่ดื่มน้ำก็เริ่มป่วยหนักจนอาการรุนแรง จนล้มตายก็หลายคน ทั้งขาดแคลนน้ำทั้งผู้ป่วยติดเชื้อสถานการณ์ก็เข้าขั้นวิกฤตเต็มทีแล้ว ทหารที่ขาดน้ำอย่างหนักก็เริ่มหมดแรงเป็นลม บางคนก็ถึงขั้นประสาทหลอน ด้วยน้ำที่จะให้ดื่มแทบจะไม่มี แม่ทัพเกิงกงไม่มีทางเลือก เขาจึงเอาขี้หมามาห่อใส่ผ้า แล้วกองออกมาเป็นน้ำเพื่อให้ทหารได้ดื่มกัน ถ้าไม่ดื่ม พวกเขาต้องตายกันหมดแน่ และนั่นจึงทำให้ทุกคนจำเป็นจะต้องดื่มเพื่อชีวิตของตัวเอง ตัดฉากมายังต้าหวัง ตอนนี้ก็ผ่านเวลามาหลายวันแล้ว เมืองสุเหลือที่ขาดน้ำก็คงจะอ่อนแรงลง พวกต้าหวังก็มั่นใจว่าอีกไม่นาน เมืองสุเหลือก็ต้องตกเป็นของพวกเขาแน่นอน ขณะนั้นเองก็ได้มีทหารเข้ามารายงานว่า เมืองสู่เหลือแม่น้ำแห้งขอด แม่ทัพเกิงกงได้นำพาทหารดื่มปัสสาวะม้าเพื่อประทังชีวิต ตาหวังก็ตกใจไม่คิดเลยว่าแม่ทัพเกิงกงจะคิดแบบนี้ได้ ตาหวังก็ชื่นชมความสามารถของแม่ทัพเกิงกงที่เป็นผู้นำสามารถพาทหารเอาตัวรอดได้นานขนาดนี้ แม่ทัพอันที่เห็นว่าตาหวังชื่นชมแม่ทัพเกิงกงเป็นพิเศษ เขาจึงเสนอไปว่าถ้าอย่างนั้นเราประกาศให้แม่ทัพเกิงกงยอมจำนนแล้วเกลี้ยกล่อมให้แม่ทัพเกิงกงเข้ามาเป็นพวกกับต้าหวัง ถ้าทำได้กองทัพของต้าหวังจะยิ่งใหญ่เหนือกว่ากองทัพของต้าชาอย่างแน่นอน ต้าหวังที่เห็นดีเห็นงาม เขาจึงสั่งให้ส่งทูตไปเจรจา ทูตของต้าหวังควบม้าเข้าไปใกล้กำแพงเมือง พร้อมประกาศไปว่าต้าหวังต้องการเจรจาสงบศึกกับแม่ทัพเกิงกง จึงอยากให้แม่ทัพเกิงกงไปพบกับต้าหวัง แม่ทัพจึงเปิดประตูเมืองให้ทูตเข้ามาพูดคุยกันข้างในเมือง ทูตจึงบอกว่าเพียงแค่ท่านแม่ทัพยอมจำนน ต้าหวังจะส่งน้ำกับเสบียงให้ทันที พร้อมจะแต่งตั้งให้แม่ทัพเกิงกงเป็นแม่ทัพใหญ่ของต้าหวังอีกด้วย พร้อมสาวงามและสนมตามที่แม่ทัพต้องการ แม่ทัพได้ยินดังนั้นเขาก็หัวเราะออกมา พร้อมกับบอกไปว่า เขาเองก็อยากจะยืมของสิ่งหนึ่งจากต้าหวัง และสิ่งนั้นก็คือหัวของเจ้าเพื่อส่งกลับไปให้กับต้าหวัง และนี่ก็คือคำตอบที่แม่ทัพเกิงกงที่มอบให้กับต้าหวัง ต้าหวังได้เห็นแบบนั้นเขาก็โกรธเป็นอย่างมากที่แม่ทัพเกิงกงกล้าปฏิเสธเขาแบบนี้ ต้าหวังจึงออกคำสั่งไปว่า หากแคว้นใดใน8ทิศกล้าช่วยเหลือเมืองซูเหลอ แคว้นนั้นจะถูกสังหารหมู่และถูกทำลายแคว้นนั้นทันที ทหารทูตก็ได้กระจายออกไปเพื่อเตือนแต่ละแคว้นไม่ให้ช่วยเหลือเมืองซูเหลอ จนได้มาถึงเมืองเย่จือ ดูท่าทางองค์ชายจะให้ความร่วมมือกับต้าหวังเป็นอย่างดี แต่แม่ขององค์ชายกลับไม่เห็นด้วย เขาไล่ทูตคนนี้กลับไปในทันที และฝากไปบอกกับต้าหวังด้วยว่า แคว้นเย่จือจะไม่คุกคีกับเผ่าซ่งหนูเป็นเด็ดขาด องค์ชายที่กลัวว่าถ้าทำแบบนี้ก็เหมือนการสร้างศัตรูไปในตัว ต้าหวังอาจจะยกทัพมายึดแคว้นเย่จือก็ได้ ไทเฮาก็เลยบอกไปว่าหากเผ่าซงหนูบุกยึดเมืองซูเหลอได้ แล้วตีทางตอนใต้ ทั้งตอนเหนือและตอนใต้ก็อยู่ในการครอบครองของเผ่าซงหนูทั้งหมด เมื่อถึงตอนนั้นแคว้นเย่จือก็ไม่รอดเหมือนกัน ทางเดียวที่จะปกป้องแคว้นเย่จือไว้ได้นั่นก็คือห้ามให้ต้าหวังยึดเมืองซูเหลอได้ ด้วยตอนนี้ไทเฮาได้ข่าวมาว่าแม่ทัพเกิงกงกำลังถูกทหารของต้าหวังปิดล้อมและขาดน้ำอย่างหนัก สิ่งที่ไทเฮาจะช่วยก็คือการส่งอาหารและน้ำเข้าไปช่วย และสิ่งสำคัญต้องหาแหล่งน้ำให้ใกล้เมืองสู่เหลอให้ได้มากที่สุด และคนที่เก่งเรื่องหาแหล่งน้ำเพื่อขุดบ่อน้ำนั่นก็คือหมาอีสาวใช้คนสนิทของไทเฮา แล้วไทเฮาก็ได้เริ่มออกเดินทางไปยังเมืองสู่เหลอ ส่วนทหารฮั่นที่ตอนนี้อาการขาดน้ำทำให้ประสาทเริ่มหลอนและเริ่มหมดสติตายไปหลายคน แม่ทัพเกิงกงที่ไม่อาจจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นได้ เขาจึงนำทหารออกไปหาน้ำอยู่นอกเมือง และจะให้แม่ทัพฟานได้ควบม้าไปขอกำลังสนับสนุนกับแม่ทัพเชนที่อยู่ห่างไกลจากที่นี่ ส่วนต้าหวางทหารสอดแนมก็เข้ามารายงานว่า ตอนนี้แม่ทัพเกิงกงได้ออกมาจากเมืองเพื่อค้นหาน้ำ ต้าหวางเห็นเป็นโอกาสดีที่จะไปจับตัวของแม่ทัพเกิงกง ต้าหวางจึงสั่งให้แม่ทัพอานนำกำลังไล่ล่าแม่ทัพเกิงกงจับตัวแม่ทัพกลับมาให้ได้ แม่ทัพเกิงกงที่เร่งหาแหล่งน้ำและสุดท้ายก็เจอเข้าจนได้ พวกเขาจึงเร่งตักน้ำใส่ถัง และน้ำพวกนี้ก็คือชีวิตของพวกเขา หลังจากได้มาจนเต็มถัง แม่ทัพเกิงกงก็รีบควบม้ากลับไปยังเมือง แต่ไม่ทันไรแม่ทัพอันก็มาเจอกับพวกเขาจนได้ และได้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้น การต่อสู้ที่ดูเหมือนว่าแม่ทัพอันจะได้เปรียบ และสามารถทำลายถังของแม่ทัพเกิงกงจนไม่มีเหลือ แม่ทัพเกิงกงเห็นอย่างนั้น เขาจึงสั่งให้ถอยกลับเข้าไปในเมือง โชคดีที่พวกเขาเอาชีวิตรอดกลับมาได้ ทหารที่รอน้ำก็ต่างผิดหวัง แม่ทัพเกิงกงไม่อาจจะนำน้ำกลับมาให้ทหารของตนได้ วันต่อมาไทเฮาก็ได้เดินขบวนพร้อมเสบียง มุ่งหน้าไปยังเมืองสู่เหลอพร้อมกับคนรับใช้หมาอี แต่แล้วก็ต้องเจอกับทหารของต้าหวาง ไทเฮาที่เห็นท่าไม่ดี เธอจึงเอาหยกชิ้นนี้ให้กับหมาอี พร้อมบอกไปว่านี่เป็นสิ่งยืนยันที่เจ้าแคว้นเย่จือคนก่อนมอบให้กับข้าในตอนที่ข้าออกเรือน หากครั้งนี้เจ้ากลับไม่ได้ ให้มอบสิ่งนี้ให้กับเจ้าชาย แล้วบอกกับเขาไปว่า อย่ายอมทำตามที่เผ่าซงหนูต้องการโดยเด็ดขาด และสั่งให้หมาอี้หาที่หลบ จนทหารต้าหวางเข้ามาค้นและก็พบว่าทั้งหมดก็คือเสบียง ทหารจึงเข้าจับตัวไทเฮาและเกิดการต่อสู้กัน ด้วยคนของไทเฮามีน้อยกว่า จึงถูกฆ่าตายจนหมด และไทเฮาที่ไม่ต้องการจะตกอยู่ในมือของเผ่าซงหนู ไทเฮาจึงตัดสินใจปลิดชีพของตัวเองตาย โชคดีที่หมาอี้เธอสามารถหนีรอดไปได้ ส่วนทางด้านแม่ทัพเกิงกง คืนนี้จะให้แม่ทัพฟานไปขอกำลังสนับสนุนกับแม่ทัพชินที่อยู่อีกเมือง โดยแม่ทัพเกิงกงจะลอบเข้าไปทำลายค่ายบางส่วนของต้าหวาง เพื่อหลอกล่อความสนใจ แม่ทัพฟานจะได้ผ่านไปได้ด้วยดี และคืนนั้นก็เริ่มทำตามแผน แม่ทัพเกิงกงนำทหารจัดการเผาแคมป์ของศัตรูสร้างความวุ่นวายไปทั่วค่าย ถึงจะสร้างความเสียหายไม่มากนัก แต่ก็ทำให้แม่ทัพฟานเดินทางออกจากเขตเมืองได้อย่างปลอดภัย จนแม่ทัพฟานเดินทางไปถึงค่ายของแม่ทัพชิน พอไปถึงแม่ทัพฟานก็ขอร้องให้แม่ทัพชิน ช่วยส่งกำลังพลไปช่วยเมืองซูเหลอด้วย ตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นกำลังย่ำแย่เป็นอย่างมาก และอาจจะยื้อข้าศึกได้ไม่นาน ด้วยการเคลื่อนทัพใหญ่ในครั้งนี้ แม่ทัพชินไม่อาจจะตัดสินใจด้วยตัวเองได้ เขาจึงจะลองพูดคุยกับพวกขุนนาง และทูลขอฮ่องเต้ให้ ตอนนี้หมาอีได้เดินทางมาถึงเมืองซูเหลอและได้เจอกับท่านแม่ทัพแล้ว เธอบอกว่าเธอนั้นได้รับคำสั่งจากไทเฮาแคว้นเย่จือ ให้มาช่วยแม่ทัพเกิงกงในการหาน้ำ โดยเธอเก่งในการหาแหล่งน้ำใต้ดิน ทหารจึงเร่งรีบขุดตามที่หมาอี้บอก แต่การขุดใช่ว่าขุดบ่อเดียวจะเจอน้ำทันที แต่สุดท้ายความหวังของพวกเขาก็เป็นจริง พวกเขาขุดจนไม่เจอตาน้ำ และพวกเขาก็รอดตายกันแล้ว ตัดฉากมายังราชสำนัก ตอนนี้ฮองเต้ได้สารจากแม่ทัพฉินที่รายงานสถานการณ์ที่เมืองซูเหลอ โดยฮองเตยังเป็นเด็กหนุ่มไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องแบบนี้ ฮองเตจึงอยากจะได้ความคิดเห็นจากขุนนางคนสนิททั้งสอง ขุนนางคนแรกบอกว่า โดยฮองเตก็เพิ่งขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน พวกเราไม่ควรที่จะสร้างศัตรู ถ้าทำสงครามมันอาจจะให้ประชาชนต้องเดือดร้อนก็ได้ ขุนนางคนแรกจึงไม่เห็นด้วย ส่วนขุนนางคนที่สองกลับเห็นต่าง เขาบอกว่าการที่เรานั้นยอมเผาซงหนูมากจนเกินไป มันก็อาจจะทำให้ลำบากในภายภาคหน้าก็เป็นได้ หากไม่กำจัดเผ่าซงหนู วันพุ่งทหารม้าของซงหนูอาจจะบุกยึดเมืองตามเขตชายแดน จนพวกเราไม่อาจจะยับยั้งได้อีกต่อไป โดยฮองเต้ได้พิจารณาจากคำตอบทั้งสองคน ฮองเต้จึงตัดสินใจได้แล้วว่า ชาวฮั่นจะประกาศสงครามกับเผ่าซงหนู และให้แม่ทัพชินเดินทัพไปช่วยเมืองสู่เหลอให้เร็วที่สุด และแล้วราชโองการก็มาถึงแม่ทัพชิน ให้แม่ทัพชินออกเดินทัพมุ่งหน้าไปยังเมืองสู่เหลอเพื่อช่วยแม่ทัพเกิ่งกงปราบพวกเผ่าซงหนู แม่ทัพชินจึงให้แม่ทัพฟานมุ่งหน้าไปก่อน เพื่อไปรายงานแก่แม่ทัพเกิ่งกงให้ทราบว่ากองกำลังหนุนกำลังเคลื่อนทัพไปช่วย แม่ทัพฟานก็เร่งควบม้าไปในทันที ตาฉากมายังต้าหวังนายกองของเขานั้นไม่อาจจะรออยู่แบบนี้อีกต่อไปได้แล้ว ทุกคนอยากจะจัดการเมืองสู่เหลือให้มันเสร็จๆไป ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบนี้อีก ด้วยตาหวังที่รอแบบนี้อยู่หลายวัน เขาก็เห็นด้วยและจะไม่ทนอีกต่อไป เขาจึงออกคำสั่งจัดทัพและจะเข้าโจมตีเมืองสู่เหลือในวันพรุ่งนี้ ส่วนแม่ทัพฟางก็ได้ควบม้ามาถึงเมืองสู่เหลอและรีบเข้ามารายงานต่อท่านแม่ทัพว่าแม่ทัพชินกำลังนำทัพ 2,000 นายมาช่วย ทุกคนต่างดีใจไปอย่างมาก ที่อย่างน้อยก็มีความหวังขึ้นมาได้แล้ว แต่การเดินทัพใช่ว่าจะมาถึงในเร็ววัน ต้องรอว่าต้าหวางจะบุกโจมตีพวกเขาขนาดรอกองหนุนหรือไม่ จนเช้าวันต่อมากองทัพของต้าหวางก็ได้มาตั้งทัพอยู่ด้านหน้าเมืองสู่เหลอ แต่ดูข้างในเมืองมันกลับดูเงียบผิดปกติ ไม่มีทหารบนกำแพงเมืองเลยสักคน ต้าหวางจึงสั่งให้ถล่มด้วยธนูเปิดทาง และสั่งให้แม่ทัพอานนำกำลังคนบุกเข้าไปในเมือง พอพวกเขาเข้าไปกลับไม่เจอทหารเลยแม้แต่คนเดียว ค้นหาตามบ้านก็ไม่เจอ หรือว่าแม่ทัพเกิ่งกงได้ทิ้งเมืองนี้ไปแล้ว ตอนนี้ในเมืองปลอดภัย ตาหวังและหูหาวจึงเข้ามาในเมือง แม่ทัพอานจึงบอกกับต้าหวังว่า ในเมืองไร้ผู้คน เขาเดาว่าแม่ทัพเกิ่งกงคงหนีไปแล้ว แต่อาจจะหนีได้ไม่ไกล ตาหวังจึงสั่งให้ติดตามแม่ทัพเกิ่งกงจัดการให้ได้ แม่ทัพอานพร้อมทหารกองหนึ่งก็ได้ออกมาจากเมืองและรีบตามหาแม่ทัพเกิ่งกง แม่ทัพอันออกจากเมืองได้ไม่นาน ทหารพร้อมกับแม่ทัพเกิ่งกงก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมเข้าปะทะต้าหวังในทันที ทหารทั้งสองฝ่ายต่างเอาชีวิตกันและกัน ต่อสู้ให้ถึงที่สุด แม่ทัพฝานที่เห็นหูหาว เขาก็ตามล่าและจัดการสังหารชายทรยศชาติเดียวกันคนนี้ซะ แม่ทัพเกิงกงก็ได้เข้าต่อสู้กับต้าหวางด้วยความหนุ่มและกำลังที่มีมากกว่าก็ทำให้ต้าหวางไม่อาจจะรับมือแม่ทัพเกิงกงได้ต้าหวางจึงต้องรีบควบหมาหนีเอาชีวิตรอดแต่สุดท้ายต้าหวางก็โดนธนูของแม่ทัพเกิงกงเข้ากลางหลังเต็มๆและเขาก็ได้สิ้นใจไปในทันทีพวกแม่ทัพเกิงกงก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ และไม่นานแม่ทัพชินพร้อมกองทัพก็เดินทางมาถึงและยังจับตัวแม่ทัพอันมาได้โดยแม่ทัพอานนำกำลังทหารออกไปไล่ล่าแม่ทัพเกิงกงจนได้ไปเจอกับกองทัพแม่ทัพฉินและโดนเล่นงานจนเหลือแค่เขาคนเดียว แม่ทัพอานที่ได้เห็นต้าหวางหัวหน้าของตัวเองตายเขาก็จะทำการล้างแค้นแต่ก็โดนแม่ทัพเกิงกงจัดการฆ่าไปอีกคนพวกเขาสามารถปกป้องเมืองสู่เหลือเอาไว้ได้ด้วยคุณงามความดีของท่านแม่ทัพเกิงกง ฮ่องเต้ก็ได้แต่งตั้งให้ท่านแม่ทัพเป็นนายกองทหารม้า และสุดท้ายแม่ทัพเกิงกงก็ได้พาทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ